สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจ มารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ
เปิดสาเหตุย้ายทีม เจชนาธิป โอนิกิ เผยฟางเส้นสุดท้ายก่อนย้ายซบ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ยืนยันอย่างเป็นทางการออกมาแล้วว่าเจชนาธิป สรงกระสินธ์ เพลย์เมคเกอร์เบอร์หนึ่งทีมชาติไทยตัดสินใจอำลาคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ในเจลีกย้ายเข้าสู่อ้อมอกของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ด เป็นที่เรียบร้อย แหล่งข่าวภายในสโมสรคาวาซากิ ฟรอนตาเล่เผยว่าก่อนที่จะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นเจและโทรุ โอนิกิกุนซือของฟรอนตาเล่ได้มีการเคลียร์ปัญหาคาใจกัน โดยใจความบางส่วนนั้นเจได้ถามว่าทำไมเขาถึงไม่มีโอกาสได้ลงเล่นสม่ำเสมอและทำไมเขาถึงถูกเปลี่ยนตัวออกทุกนัดทั้งที่บางนัดเขาเล่นได้ดี ซึ่งโอนิกิได้ตอบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าเขาคิดว่าเจน่าจะใช้แรงไปเยอะในการเล่นจึงมีการเปลี่ยนออกและเขาเสียใจที่หลายนัดไม่ส่งเจลงสนามเพราะเขาคิดมากเกินไป คิดนู่นคิดนี่จนทำให้ตัดสินใจไม่เอาลงและสิ่งที่เขาอยากให้เจทำคือการเล่นเกมรับแบบหนักหน่วงแต่เจยังทำไม่ได้แบบที่เขาต้องการ ขณะเดียวกันโอนิกิ ยังได้เปิดใจว่าเขายอมรับว่าเสียใจที่ไม่สามารถรีดศักยภาพความสามารถของเจออกมาได้เต็มที่ซึ่งตัวเขายอมรับว่าเจคือ1ใน3ของนักเตะฟรอนตาเล่ที่เขาคิดว่าเก่งที่สุด ส่วนอีก2คนคือ อิเอนากะและเรียวตะโอชิมะเพียงแต่เขาไม่สามารถทำให้เจโชว์ฝีเท้าออกมาได้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ การเปิดใจในครั้งนี้แหล่งข่าวเผยว่าเจยืนยันว่าไม่มีอะไรติดค้างกันเขาไม่โกรธและไม่เกลียดโอนิกิเพราะอาจจะคิดไม่เหมือนกันซึ่งฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เจตัดสินใจยุติอาชีพในเจลีกก็คือ เกมลูวานครับที่ฟรอนตาเล่บุกไปเยือนอุราวะเรดไดมอนด์โดยเจไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆแต่ไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองซึ่งทำให้เจ้าตัวตัดสินใจอำลาทีมเพราะขนาดบอลถ้วยที่ปกติจะส่งนักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงสนามในลีกลงเล่นตัวเองยังไม่มีชื่อทั้งที่สภาพร่างกายสมบูรณ์นี่จึงเป็นที่มาของการอำลาฟรอนตาเล่และอำลาเจลีกอย่างเป็นทางการ หลังจากคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ประกาศปล่อยตัวเจชนาธิป สรงกระสินธ์ เพลย์เมคเกอร์กัปตันทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการเมื่อวันพุธที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา ดาวเตะวัย 29 ปีก็โยกกลับมาค้าแข้งที่บ้านเกิดประเทศไทยอีกครั้งและไปเปิดตัวเป็นสมาชิกใหม่ของสโมสร บีจี ปทุม ยูไนเต็ด เจ้าของแชมป์ไทยลีก 1 สมัยอย่างเป็นทางการ เพื่อผนึกกำลังกับรุ่นพี่สนิททั้งสารัชอยู่เย็น ธีรศิลป์แดงดาในการล่าความสำเร็จฤดูกาลใหม่ 2023-2024 ที่จะเปิดฉากวันที่ 11 สิงหาคม 2566
ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ